สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปูไข่
สวัสดีพี่ปุ้มครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบนะคะ
ครับ วันนี้เป็นเรื่องที่พี่ปุ้มสนใจเป็นพิเศษเลย
อยากรู้เลย ตอนนี้คืออยากรู้ติดตามเกี่ยวกับมวย
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเรียกว่าเป็นหนึ่งไฟหยุดโลกก็คือที่ซุปเปอร์เล็กไปกระชากเข็มขัดมวยไทย
ครับ
65 กิโลกรัมจากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ได้เรียบร้อย
อืม
ไปจัดที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วพี่ปุ้มก็ไปตามฟังสัมภาษณ์ที่ทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยหลังจากได้ชัยชนะกลับมาแล้วเนี่ยเขาคุยกับพี่ใหญ่ลำนาลายช่องมวยไทย Around the World
ครับ
คุยถึงเรื่องว่าไปเตรียมตัวยังไงรายละเอียดต่างๆเกมการแข่งขันวันนั้นเป็นยังไงแต่มันมีเรื่องหนึ่งที่พี่ปุ้มฟังแล้วแบบเอ๊ะแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม ครับ เอ๊ะ ครับ
เลยแบบเฮ้ยอยากถามปูไข่ในฐานะนักกีฬาเรื่องนักจิตวิทยาของนักกีฬา
โอ้เรื่องนี้เนี่ยที่ประเทศไทยตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับค่อนข้างดีแล้วแต่ในอดีตเนี่ยเราจะไม่คุ้นเคยกับสิ่งนี้เพราะว่า
อืม
ในอดีตคนไทยอ่ะจะคิดว่าการไปหาคำว่าจิตแพทย์
อืม เออ
เราจะรู้สึกว่า
เราป่วย
เราต้องเป็นคนป่วยเท่านั้นแต่จริงๆอ่ะจิตแพทย์ไม่ได้แปลว่าเราป่วยแต่ว่าเราสามารถไปคุยเพื่อปรับโฟกัสบางอย่างในการมองโลกของเราได้
อืม อืม คือพี่แปลกใจเพราะว่าแบบเราก็ติดตามเนาะการเตรียมตัวเนาะเหมือนกับซุปเปอร์เล็กเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นนักมวยยอดฝีมือคนหนึ่ง
ครับ ยอดนักมวยเรียกว่ายอดมวย
นะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเนี่ยน้องเป๊ปซี่เนี่ยคือยอดฝีมือแต่ฝั่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเขาก็มีเข็มขัดพาดบ่าสองเส้นเป็นทั้งแชมป์มวยไทยเป็นทั้งแชมป์คิกบ็อกซิ่ง
ครับ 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 ครับ
แล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยกว่าที่แบบแฮกเกอร์ตี้จะมาเจอซุปเปอร์เล็กเนี่ยเขาทำเป็นเหมือนกับช่องของเขา
ครับ
แล้วทำเป็นเรื่อง Road to Super Lek เป็น story ว่าเขาซ้อมอะไร production อย่างดีกล้องการถ่ายตัดต่อแบบโอ้โหแล้วหลายตอนมากหรือว่า
ครับ
อะไรหลายๆอย่างเลยแบบโหข่าวนี้ซุปเปอร์เล็กเจองานหินแน่นอน <laughs> แล้วมันดันมีแบบคำพูดที่แบบฟังจากปากเลยรู้ว่าอ๋อ
เข้าใจ
ตอนที่เขาไปเจอกันที่นั่นแล้วเนี่ย เหมือนกับ ซุปเปอร์เล็กเนี่ย
ครับ
บอกว่าพอเขาเดินสวนกับแฮกเกอร์ตี้ตอนที่ต้องชั่งน้ำหนัก
ครับ
face off กันต้องมีการแถลงข่าวพอเดินผ่านเนี่ยฝั่งแฮกเกอร์ตี้อะค่ะเขาจะพูดว่า
ครับ
and still
and still ก็คือถ้าสมมุติว่าไปป้องกันแชมป์
อืม
แล้วแชมป์ยังอยู่กับตัวเองเนี่ย
อืม
announcer ก็จะประกาศว่า แชมป์คนนี้ได้แก่คนเดิมก็คือ and still ที่แปลว่าคนเดิมนั่นเอง
เออ
ยังเป็นแชมป์อยู่อย่างนี้
เนี่ยแล้วหรือแบบการถ่ายคลิป PR แฮกเกอร์ตี้ก็จะพูดคำนี้วนไปวนไปแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเหรอเขาก็พูดอย่างนี้ใส่ซุปเปอร์เล็กเหมือนกันพี่ว่าแบบเหมือนไซโคกันอะ
ใช่นักกีฬาอเมริกันเนี่ยจะเก่งเรื่อง trash talk กับการทำ marketing มากพี่เพราะว่ามูลค่าของกีฬาที่นู่นมันแพงมากแล้วก็การที่แบบ
อืม
เป็นนักกีฬามวยไทยซึ่งมันดังมากเพราะว่า MMA เนี่ยเอามวยไทยเข้าไปอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะมันทำให้
อืม อืม
ประเทศไทยเนี่ยภาพลักษณ์ของการเป็นนักกีฬามวยไทยที่นู่นนะฮะ
อืม
คือเหมือนเทพเจ้า
ค่ะ
คือถ้ายูชนะได้เนี่ยคุณจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในทันทีนั่นเอง
ถ้าต่างชาติชนะ
อืม
นักมวยคนไทยได้เขาสามารถแบบคุยได้ว่าเฮ้ยเราชนะเทพ
ใช่ ระดับแชมป์นะซูเปอร์เล็กนี้ไม่ธรรมดานะคือ
เออ อืม
เราผมไม่ได้ชนะแบบปกติทั่วไปนะครับ
อืม
ผมชนะแบบแชมป์โลกที่เป็นคนไทยจริงๆอย่างเงี้ย
คือมันยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่
สำหรับมุมแบบต่างชาตินั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าหลายๆอย่างความกดดันเนี่ยที่เขาเจอก่อนจะไปเจอแฮกเกอร์ตี้อีกไม่ว่าจะเป็นแบบสื่อโซเชียลมีเดียหรือืว่าความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพี่ใหญ่เขาก็ถามว่าอ้าวซุปเปอร์เล็กแล้วคุณทำยังไงบอกว่าทั้งที่ซ้อมก็ซ้อมหนักอยู่แล้วใช่ไหมจะต้องแบบไปแข่งขันนะซ้อมก็ซ้อมหนักไหนจะแบบเรื่องของสภาพร่างกายอะไรต่างๆแล้วมันก็มีความเครียดแล้วเขาบอกว่าเพื่อนของเขาหรือเทรนเนอร์เนี่ยก็คงคิดว่าเขาเครียดก็เลยแนะนำอ่ะไปคุยกับนักจิตวิทยาไหม
ครับ อ ม ครับ อ
พี่ฟังแล้วก็แบบเฮ้ย
ื ม
กีฬามีแบบนักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเทรนเนอร์เหมือนเรารู้จักคุ้นเคยแค่นี้เลยแบบนักจิตวิทยาของนักกีฬาเอ้ยมีเหรอ
ครับ ครับ มีก็อยู่ใน เวชศาสตร์การกีฬาเหมือนกัน เพราะว่านักจิตวิทยาเนี่ยจริงๆถ้าให้เล่าเรียงเลยก็คือถ้าเป็นนักกีฬาทีมชาติที่ติดซีเกมเป็นเช่นเกมโอลิมปิกอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ประเทศไทยก็จะมีให้อยู่แล้วด้วยแล้ว
สมัยปูไข่มี
ก็มีครับมีปกติเลยแต่ว่าคิวจะยาวจะมีท่านเดียว
อืม
คิวจะยาวมากคือทุกคนจะต้องไปนั่งคุยกับเขาเพื่อ ให้มัน relax ขึ้นแล้วก็ปรับโฟกัสในการมองการแข่งขันในครั้งนั้นๆให้มันดีขึ้นให้มันมีความสบายใจมากขึ้นบางทีแค่นอนไม่หลับเนี้ยจริงๆไปคุยกับนักจิตวิทยาเนี่ยอาจจะทำให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นเลยนะ
อืม อืม
ใช่ขนาดนั้นเลยเขามีผลกับพวกเรามากครับ
แล้วอย่างตอนปูไข่ถ้าอย่างนั้นย้อนไปเลยเพราะว่าไม่รู้จะไปถามซุปเปอร์เล็กยังไงถามปูไข่ก็แล้วกันสมมุติว่าเราเครียดยังไงนักกีฬาตอนนั้นมันจะเป็นความเครียดความกดดันยังไงแล้วเราถึงแบบไปบอกนักจิตแล้วนักจิตเขาจะช่วยแบบคลายปัญหาให้เราได้
โอเค เริ่มต้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่านักกีฬาพอไปแข่งปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนสถานที่
อืม
เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนเวลา
อืม
เรื่องเนี้ยการที่จะ manage พวกเนี้ยก็ทั้งวันละบางทีอ่ะเราไม่สามารถนอนตามเวลาปกติได้
อืม
กลางคืนแล้วก็ไม่หลับเพราะประเทศไทยยังสว่างอยู่เราอาจจะไปนอนตีสามตีสี่
เออ อืม
ซึ่งเราต้องตื่นเช้าไปซ้อมตามเวลาที่เขากำหนด ไม่งั้นเราก็จะไม่มีที่ซ้อมถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียกว่าการพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดขึ้นแน่นอนอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นอาหารที่เราไม่คุ้นเคยไม่ใช่อาหารไทยแน่นอนอะ เรากินได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ย
เออ
น้ำหนักขึ้นลงสำหรับนักกีฬามันมีปัญหามากนะครับ
มีผล
มีผลเลย มันก็เป็นความเครียดสะสมแต่บางทีเราไปพูดกับใครไม่ได้อะถูกไหม
เออมันฟังดูนอนไม่พอคนปกติก็นอนไม่พอ
ก็นอนสิก็นอนสิ
เออกินอาหารไม่ค่อยถูกปากเอาก็กินไปก่อนเออ
อดทนหน่อย อีกแค่อาทิตย์เดียวเองอดทนหน่อย
ใช่ ใช่
อดทนสิ
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบเรารู้เลยว่าการแข่งขันครั้งนี้ เรามีโอกาส แต่คิดไปเองหรือเปล่า
อืม
เราจะไปพูดกับโค้ชหรือไปพูดกับคนที่เป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย
ได้
มั่นใจว่ะ
เฮ้ย
โคตรเท่เลยได้แน่ๆแต่มันก็จะดูขี้โม้เกินไปไง
เราได้เรามั่นใจเราได้แน่ อื
<laughs> เราก็ไม่รู้ว่าเราโฟกัสถูกที่หรือเปล่าคือวันวันพันกว่าเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีแค่สมัยนี้มันมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าพอมัน
ม อืม
manage ในสภาวะต่างๆเนี่ยสื่อที่มันกดดันที่เมืองนอกเนี่ยมันไม่เหมือนสื่อไทยนะครับสื่อไทยเนี่ยกับเราอ่ะ เหมือนเพื่อนกันอ่ะ
อืม
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กพูดคุยภาษาเดียวกัน
ค่ะ เออเออ
สื่อเมืองนอกบางทีเขาจี้ถามเนี่ย ทำลายความมั่นใจของเราได้เลยนะถ้าเขาเป็นฝ่ายของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นเขาเป็นสื่อของสหรัฐอเมริกานะเขาอาจจะจี้ถามเราเลยก็ได้ว่าเฮ้ยเนี่ยอยู่สมมติซูเปอร์เล็กคือนักกีฬามวยเราต้องยอมรับก่อนว่าไม่ว่าต่างชาติจะเก่งแค่ไหนก็ไม่กล้าต่อยน้ำหนักเดียวกับนักมวยเรานะฮะ เพราะว่าเขาสู้ไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ขยับน้ำหนักบังคับให้เราขยับน้ำหนักหรือบังคับให้เราน้ำหนักน้อยกว่าแล้วไปต่อยกับเขาเท่านั้น
อืม มันต้องมีข้อ
อ่า
ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันอยู่
ใช่ แล้วเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยปกติต่อยแค่น้ำหนักเนี้ยมวลกล้ามเนื้อมีแค่เนี้ยแล้วอยู่ดีๆเพิ่มน้ำหนักมาต่อยเนี่ยมีแต่น้ำตัวมีแต่ fat เนี่ยสู้ได้หรือเปล่าฟิตเหรอ
บางทีเจอคำถามแบบนี้
ฟิตหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนแปลให้เราด้วยว่าเขาแปลตรงแค่ไหน
ฟังดูก็เหมือนทำลายความมั่นใจอ่ะ
เหมือนดูถูกอ่ะ
เออ
เฮ้ยภาษาอังกฤษยังพูดไม่ได้เลย มาที่เนี่ยแล้วจะฟังอะไรรู้เรื่องรู้จักกติกาจริงหรือเปล่าแกล้งถามไปเรื่อยครับเข้าใจไหม
อืม อืมอืม
มันเป็นการสร้างจิตวิทยาคือถ้าถามผมอะเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ
อืม
แต่มันตลอดเวลา
โหไอ้เรื่องเล็กน้อยตลอดเวลามันทำให้นอยเนาะ
อารมณ์ถ้าผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่เข้าใจก็ลองคิดภาพอย่างนี้ ขับรถ
อืม
อยู่ แต่ว่าแฟนบอกให้เราขับตามที่เขาอยากสั่ง อยากเป็นอยากได้อยากเบรกตามจังหวะชีวิตเขาอะหรือเราแฟนทำกับข้าวอยู่ไปสั่งเขาทำกับข้าวตามรสมือเราความต้องการของเราอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไง
นึกออกเลยอย่างนี้
เห็นภาพไหมคือ แค่นี้คุณลองคิดดูดิว่าณเวลานั้นๆน่ะ
อืม
ความโกรธความเครียดมันเพิ่มขึ้นขนาดไหน นักมวยไม่ใช่แค่นั้นนะนักมวยโดนต่อยซ้อมเนี่ยเจ็บนะหนักนะอาหารก็ต้องลดนะเพิ่มบ้างอ่ะเราก็ไม่คุ้นเคยกับอะไรสักอย่างนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
แล้วยังโดนสื่อกดดันโดนถ้าสมมติซูเปอร์เล็กก็ต้องไปนั่งดูศึกษาข้อมูลของแฮกเกอร์ตี้เนี่ยว่าเขาเป็นยังไงนั่งดูวิดีโอเขาตลอดแล้วมันมีวิดีโอจากสื่อโซเชียลพวกเนี้ย แล้วข้างล่างพวกสื่อโซเชียลตอนนี้มันกด translate เป็นภาษาไทยได้แล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนอเมริกันเขียนเขาก็เชียร์อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เขียนหยาบคายอยู่แล้วอะมันเป็นเขาเรียก trash talk ของอเมริกันเนี่ยมันหนักหนามากอยู่แล้วอะ
คือในฝั่งพวก trash talk เนี่ยเราอาจจะเห็นแบบนักกีฬาสมมติแบบ UFC อย่างเงี้ย
อ่า
ประจันหน้ากันแล้วพูดสบถใส่กันแม็กเกรเกอร์หรืออะไรที่เราเคยคุยกันเนาะคือแบบแรงๆอย่างนั้นเห็นแต่ว่าพี่ปุ้มเหมือนดูมวยวันเนี่ยเหมือนบอสชาตรีเขาก็จะไม่ได้จะให้มี
ใช่
trash talk อะไรแบบนั้น
ในระหว่างสู้
รวมถึงน้อยก็น้อยมากอะแต่ว่าคราวนี้ก็ไม่เห็นแบบอ๋อเหรอความมั่นอกมั่นใจของ ของคู่แข่งนะของนักมวยต่างชาติกับคนไทยอ่ะเราไม่ค่อยมีหรอกที่แบบเฮ้ยนักมวยเราจะแบบยืดอกแล้วก็เหมือนคุยโวโอ้อวดเราคนไทยก็ยังดู humble ดูถ่อมตน
นอบน้อมเราถูกฝึกมาให้นอบน้อม
นอบน้อม ถูกฝึกมาให้น้อมน้อมกับอีกฝั่งหนึ่งแบบเฮ้ย and still and still คือฟังแล้วแบบ
เอ้ย ใหญ่กว่านะถ้าง่ายๆก็คือถ้าเป็นนักมวยผมเป็นแฮกเกอร์ตี้เจอซูเปอร์เล็กก็ใหญ่กว่าแข็งกว่า
เออ
วิทยาศาสตร์ดีกว่าทีมคุณมีกี่คน5คนเหรอนี่ดูทีมผม30สปอนเซอร์เพียบอาหารผมจะสั่งอะไรแค่ดีดนิ้วก็มาถึง
ใช่
ถูกไหม
เขาบินไปเดนเวอร์แฮกเกอร์ตี้บินไปเดนเวอร์ก่อนซุปเปอร์เล็ก1 เดือนแล้วทีมของเขาเนี่ยนอกจากครอบครัวแล้วมีเทรนเนอร์มีนักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ของเขาไปเกือบ10อ่ะ
ใช่
ของเราไปก่อนอาทิตย์หนึ่งมีซุปเปอร์เล็กมีเสกสรรมีเทรนเนอร์ฟ้าใสมี3 คน
มี3คนน้อยกว่าที่ผมคิดอีกนะเห็นไหม คุณจะเข้ามาแข่งเนี่ยทั้งสนามเชียร์ผม
เออ
โพเดียมทั้งหมดเนี่ยเชียร์ผมหมด คุณน่ะเข้ามามีแค่3คนเสียงเชียร์คุณไม่มีอยู่แล้วคุณจะสู้ยังไง
มันคิดไปได้
มันก็กดดันไปได้เรื่อยเปื่อยครับ
อืม
พี่เรื่องกดดันเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเลยคนแรกที่ทำแล้วออกสื่อได้ดีที่สุดก็คือโมฮัมเหม็ดอาลีนะ
อืม นักมวยเหมือนกัน
ชนะจอร์จโฟร์แมนได้ด้วยจิตวิทยาอย่างเดียวเลยนะ
อืม
คือณวันนั้นความฟิตฝีมือสูสีหมัดหนักคนหนึ่งกับเก่งคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าจิตวิทยาทำให้จอร์จโฟร์แมนเชื่อไปหมดเลยว่าทางโมฮัมเหม็ดอาลีเนี่ยเก่งกว่าในทุกทาง
ยัง
ทั้งที่ในวันนั้นไม่จริงนะ
ไง
ก็ไปทำเรื่อยๆพี่ทำเรื่อยๆทำซ้ำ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 จนเราเชื่อ
อืม
มันเหมือนสื่ออะครับมันเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงง่ายอะอะไรโดนเราเยอะๆๆๆๆๆทุกวันนะ
อืม แล้วเห็นซ้ำๆ
เชื่อไปแล้วด้วยซ้ำว่าดีทั้งที่ดีหรือเปล่ายังไม่ได้พิสูจน์เลย
อืม อืมอ้าวแต่แสดงว่ามีมานานแล้วแล้วประสบการณ์ของปูไข่เองเนี่ยก็เคยคุยกับนักจิตวิทยาการกีฬาเหมือนกัน
ใช่ตอนแรกคุยครั้งแรกตอนเอเชียนเกมตอนซีเกมไม่รู้ว่ามีไม่รู้จักตอนเอเชียนเกมเผอิญนั่งกินข้าวข้างเขาแล้วถามสวัสดีครับพี่อยู่แผนกไหนทำอะไรครับอย่างเงี้ยอ้าวจิตวิทยาอ้าวมีด้วยเหรอเอ้าแล้วทำอะไรอ่ะ
อืมอืม อ๋อ เออ
อะไรเงี้ยครับก็เลยไปได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเป็น
อ๋อ
ลงชื่อมันต้องลงชื่อนะเวลาจะเข้าไปคุยต้องลงชื่อก่อนแล้วขออนุญาตเข้าไปคุย
ซึ่งช่วยได้
ช่วยได้เยอะมากปรับโฟกัสง่ายเลย
อืม ถ้าปรับโฟกัสไหนอธิบายให้หน่อยสิยังไงอะปรับโฟกัสคือไม่ให้เราไปสนใจสิ่งรบกวนรอบข้างให้โฟกัสอยู่กับเกมกีฬาตรงนั้น
ในมุมผมอ่ะผมเดาว่าถ้าอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกดดันเรื่องที่ทางนู้นเนี่ยมีความพร้อมซะเหลือเกินเนี่ย
อืม
แล้วทำโชว์ออกมาในเรื่องของความพร้อมเนี่ยถ้าเป็นนักจิตวิทยาอาจจะพูดกับทุกเลยก็ได้ว่า เขาสร้างภาพเพื่อให้เขาดูยิ่งใหญ่เพราะเขากลัวแพ้คุณอยู่หรือเปล่า
เออมีคำนี้มีคำที่แบบเป็นมุมมองนี้
ว่าเขาทำอย่างนั้นอ่ะเพราะเขาขาดความมั่นใจหรือเปล่าเคยได้ยินคำนี้ไหมครับหมาจะกัดจะไม่เห่า
อืมอืม
แต่ถ้าหมาเห่าเนี่ยมันกลัว
เออ
มันเลยขู่
อืม
มันคล้ายๆกัน
อืม
เขาทำยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเขาอาจจะกลัวมากก็ได้ไง เขาอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า ซูเปอร์เล็กเนี่ยจะน็อกเขาวินาทีไหนเข้าใจป่ะ
เออวินาทีที่49กระพริบตาเงยหน้าขึ้นมา
เขาก็เลยแบบสร้างทุกอย่างให้มันแบบใหญ่โตให้แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่รอบๆเขาเนี่ยสร้างภาพลักษณ์นั้นออกมาว่าแบบ I don't care คุณไม่คุณธรรมดามากฉันสบายคุณโดนฉันแน่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้พี่เขาก็อาจจะปรับโฟกัสว่าเขาอาจจะกลัวมากก็ได้นะ
อืม อืมอืม
แล้วความพร้อมเขาก็ต้องถามความเป็นจริงเนี่ยความพร้อมของคุณอะ ฟิตไหม
อืม
ถ้าซูเปอร์เล็กบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่ซ้อมมาตอนนี้ฟิตที่สุดเลย
อืม
อ้าวนี่ไง นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณควรจะรู้ตัวเองไว้ว่าคุณคือคนเก่งมาก
อืม
บางทีมันมีคน confirm ว่าเราเก่งมากกับเรา confirm ตัวเองว่าเราเก่งมากเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย มันก็จะทำให้เราเฮ้ยเออว่ะ ฉันก็มีดีเราอาจจะลืมไงเราอาจจะโดนหลอนไปแล้วโดนสื่อสร้างภาพจนเราหลอนไปแล้วตอนนี้เราลืมไปแล้วว่าเราเก่งอ้าวเฮ้ยก็จริงนี่หว่า
เรายังมีดี เออ เออ
สองมือสองเท้าเหมือนกันศอกเราคมกว่าเขาอีกถูกไหมฝั่งนู้นก็ไม่ได้มีสี่มือสี่เท้าศอกก็ตีอาจจะไม่ดีก็ได้
อืมอืม
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีจุดอ่อน
เออ อืม
เราไปโฟกัสดีกว่าว่าถ้าจุดอ่อนเขาตรงนี้เปิดเมื่อไหร่ปุ๊บเราใส่เลย มันก็แค่ปรับโฟกัสแค่นี้พี่
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นโฟกัสที่เรา ได้ยินทุกวันอ่ะคือการที่เราอยู่กับโค้ชมากอยู่กับเพื่อนมากเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
routine ปกติที่เราคุยกันตลอดเวลา
อืม
มันก็จะมี pattern อะบางอย่างอะเราก็ใช่มันก็ไม่ได้ออกนอกกรอบ
อ่าเป็นรูปแบบ ค่ะ
แต่พออันเนี้ยมันเหมือนกับคนที่มา เปิดกล่องเราอะให้เราเห็นท้องฟ้า
อืม อืม
แล้วก็อ๋อ นี่ไง
อืม
จุดเล็กๆพวกเนี้ยมันเปลี่ยนได้เลยครับมันเปลี่ยนแบบความรู้สึกมุมมองความมั่นใจแล้วก็สมาธิ ว่าเราโฟกัสถูกจุดอยู่หรือเปล่าได้ทันทีเลย
อืมสำคัญ
สำคัญมาก
สำคัญคือปรับโฟกัสแล้วก็เพ่งไปทางนั้นอย่างเดียว
ใช่
มันมีแบบเป็นหลักสูตรให้เรียนหรืออะไรโดยเฉพาะสิถ้าอย่างนั้น
มีครับแม้กระทั่งโค้ชอย่างพวกผมมาที่ได้ใบประกาศมาเนี่ยก็จะมีบทหนึ่งเลยที่พูดเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่มันจะเป็นในมุมมองของโค้ชเช่นการกดดันมากเกินไปไม่ดี
อืม
กดดันได้แต่กดดันแบบไหนที่เรียกว่าพอดีหายังไงให้เจอแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เจาะลึกถึงแบบ sport psychologist แบบนี้ที่เขาจะต้องเรียนเลยว่าโอเคนะ part เนี้ยสารในนี้ หลั่งอยู่ในสมองเยอะมากเกินไปทำให้เกิดความเครียด นอนไม่พอถ้านอนไม่พออย่างเงี้ยผมก็จะพอมีความรู้ว่าเขาเรียกว่า amyloid เนี่ยมันเคลียร์ออกมาไม่หมดมันก็ทำให้เกิดความเครียดได้เหมือนกัน
อืม
เราต้องทำยังไงจะทำให้สิ่งเหล่านี้มันน้อยลงถูกกระตุ้นน้อยลงแล้วสามารถทำให้สมองเนี่ยเคลียร์นอนหลับมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกสดชื่นได้ในทุกๆวัน
อืม
เขาเรียนละเอียดกันอย่างนี้เลยครับเหมือนหมอเลยอะแต่เป็น
อืม
part หนึ่งเหมือนหมอจิตวิทยา part หนึ่งเพราะเขาจริงๆเขาคือหมอนะ
เออ
ใช่จิตแพทย์บางคนก็คือหมอเลยครับครับ
บำบัดนักกีฬา
ใช่
ซึ่งมีมานานแล้ว
มีมานานแล้วแต่ว่าก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
Soft skill ของแต่ละคนน่ะมันจะไม่เหมือนกัน หมอจิตวิทยาพวกนี้ก็จะมี soft skill ในแบบของเขาที่มันแบบถูกฝึกถูกเรียนมาอย่างถูกต้องอ่ะ soft skill ของโค้ชหรือโค้ชบางคนอาจจะไม่มี soft skill เลยก็ได้เน้นด่า
อืม
แต่อันนี้ก็เคยชินกับการถูกด่าแล้วทำได้ดีขึ้น
เออ
มันก็อาจจะแต่ว่าพอมันมี รสชาติใหม่สิ่งใหม่มาเหมือนมาใส่แว่นตากันแดดให้เราเวลาแดดจ้ามันก็ทำให้เราเห็นอะไรได้ชัดขึ้นไง
หรือบางทีบางคนอาจจะไม่มีแต่บางทีแบบใช้วิธีการพูดระบายเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆเออ
ยกภูเขาออกจากอกเหมือนอกหักแล้วได้คุยกับเพื่อน
เออเป็น feel แบบนั้นน่ะเนาะ
มันก็ดีขึ้นแล้ว
เออมันก็แบบเหมือนเป็น feel แบบนั้นนะเออแสดงว่านี่แหละที่พี่ปุ้มอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาเจอไซโคแบบนี้แล้วแบบมีนักจิตวิทยาคุยกับซุปเปอร์เล็ก ก่อนที่จะไปแล้วซุปเปอร์เล็กก็บอกว่าผมก็ไม่สนใจเลย
อืม
ผมก็ทิ้งเลยแล้วก็ไปแล้วก็โฟกัสแล้วพอไปถึงที่นั่นน่ะไม่ว่าทางฝั่งแฮกเกอร์ตี้เนี่ยพูดอะไรแบบเดินผ่านก็พูดเดินสวนก็พูดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแบบเฮ้ยสุดยอดอะคือ เราก็นึกว่าเรากินดีใช่ไหมเออกินดี train ดีซ้อมดีพักผ่อนอะไรให้ดีแล้วอ๋อไม่ใช่ครั้งนี้มีนักจิตวิทยาช่วยด้วย
ใช่มันดีมากเลยครับมันช่วยแบบให้เราโฟกัสได้ถูกจุดถ้าตีความง่ายๆก็ซื้อเลนส์กล้องเนี่ยใส่เลนส์อะ
อืม
ถ้าเรากดโฟกัสพลาดนิดเดียวอะมันก็จะเป็นวุ้นๆไงมันไม่เคลียร์
อืม อืม
นักจิตวิทยาอาจจะมันเป็นจังหวะสุดท้ายที่ตบให้เข้าปุ๊บ ทุกอย่างมันชัดมากเลยเนี่ยเป็นไปได้มากๆเลยครับ
แล้วถ้าสมมุติ บางคนนักกีฬาที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเครียดแต่ว่ายังไม่กล้าไปเจอนักจิตวิทยายังไม่กล้าไปคุยอะไรเงี้ยอะไรที่มันช่วยได้อะถามปูไข่
ผมว่าคนที่ดูแลหรือโค้ชเนี่ยมีหน้าที่คือจริงๆในใบประกาศพวกผม จะกำหนดกฎกติกาไว้เลยว่าถ้าเรื่องแบบนี้ความเครียดของนักกีฬาเกิดสูงมากเกิดขึ้นโค้ชอย่างเราเนี่ยต้องเป็นคนเดินไปคุยกับเขาเลยบอกว่าเฮ้ย ไปคุยกับนักจิตวิทยาเหมือนกับที่โค้ชของซูเปอร์เล็กทำ
รอ
ใช่ครับเขาบังคับเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถูก สอนและเรียนรู้มันมามากพอที่จะทำได้ดีกับ นักกีฬาเท่า professional ที่เป็นแพทย์หรือเป็นนักจิตวิทยาโดยตรงทำมันคนละขอบเขตกันอันนี้เราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนแต่ความเป็นโค้ชของประเทศไทยบางทีมันอาจจะยังมีความว่า
อื ม
seniority สูง
อืม
มีคำว่า
รุ่นพี่รุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นน้อง
อาวุโส
อาวุโสแล้วเสียหน้าไม่ได้ว่าเฮ้ย กูไม่รู้ไม่ได้กูรู้กูรู้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ควรทำมันควรจะเป็นเราไปบอกเขาเลยว่าเฮ้ยตรงนี้มันเกินขอบเขตพี่แล้วนะ คุณน่าจะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เหมือนจริงๆเอาจริงๆในครอบครัวมันก็ควรคุยกันนะ
อืม
บางเรื่องถ้าแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็ต้องบอกได้ว่าไม่รู้ไม่ใช่บอกว่าให้ลูกไม่รู้อย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะคือลูกก็เห็นอยู่แล้วอ่ะคือไม่มีวันที่พ่อแม่จะเก่งเทคโนโลยีกว่าลูกอ่ะ
ใช่มีคนเคยมีรุ่นพี่เคยสอนพี่ปุ้มบอกว่า เราเนี่ยต้องทำตัวให้รู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งของลูกได้
ใช่
บอกลูกเสมอว่าถ้าสงสัยอะไรมาถาม เดี๋ยวจะบอกแต่ถ้าเกิดเรื่องไหนไม่รู้เรื่องไหนพ่อไม่รู้เรื่องไหนแม่ไม่รู้เดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปหาคำตอบมาให้แต่เราก็ยอมรับกับลูกได้ตรงๆว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่รู้ลูก
อืม
เดี๋ยวไปหามาให้
เดี๋ยวไปหา expert มาให้ก็ได้
เดี๋ยวไปหามาให้เดี๋ยวค้นคว้ามาให้เดี๋ยวเราไปค้นคว้าด้วยกันไหมแต่เราจะไม่บอกว่าอ๋อรู้นะอ๋อรู้นะทั้งๆที่เราก็ไม่รู้มันก็แบบเรารู้ได้และเราก็ไม่รู้ก็ได้
หรือ ใช่ อืม
เออ
จริงๆผมว่ามันต้องสร้าง สภาพแวดล้อมแบบนี้ก่อนมันจะได้มีความสบายใจมากขึ้น
อืมอืม
มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
อืม
จริงๆเนี่ยทุกกีฬาต้องมีนะเนี่ยมันมีความกดดันไม่เหมือนกันคือมันจะมีคำหนึ่งของต่างประเทศที่บอกว่าตอนเนี้ย ทุกคนกำลังสู้กับสงครามบางอย่างที่เราไม่รู้เช่นที่บ้านเขาอาจจะมีเรื่องมีปัญหามากมายก็ได้
อืม
แต่ว่าเขายิ้มแย้มแจ่มใสกับเราเนี่ยเขาอาจจะมีภาวะความกดดันว่าอ่ะง่ายๆเลยถ้าบ้านตอนนี้บ้านผมแบบ ไม่มีอันจะกินอ่ะ
อืม
แต่ผม
ลำบากติดหนี้อยู่อะไรแบบนี้
ก็ ผมจะไปพูดกับทุกคนว่าเฮ้ยบ้านผมติดหนี้ผมบ้านผมติดหนี้ก็คงไม่ใช่ผมก็อาจจะต้องพูดว่าเออเหมือนทำใช้ชีวิตปกติแต่ในความเครียดผมอาจจะต้องมีว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะโดนยึดบ้านเหรอวะ
อืม อืม
คือจริงๆมันอาจจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถเปิดใจกับเรื่องต่างๆเนี่ยในเวลาที่เหมาะสมได้ง่ายขึ้น เรียกว่าง่ายขึ้นดีกว่า
อืม เออนักจิตวิทยาด้านกีฬา นะ
จริงๆมันจริงๆเขาไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้ทำกีฬาอย่างเดียวด้วยจริงๆเขาอาจจะทำเคสมาเยอะมากแล้วแต่ว่ากีฬาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาไปเรียนรู้เพิ่มเติมมาเพราะว่าจริงๆแล้ว บุคลากรพวกนี้จริงๆมีความสำคัญมากแต่ว่า ประเทศเราไม่รู้ พี่เชื่อไหมขนาดนักกีฬาทีมยิมนาสติกสหรัฐอเมริกา
อืม
หมอจิตวิทยาอาจจะยังไม่จำเป็น แต่เขาจะต้องมีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้คนพวกนี้รู้สึก comfort มากๆเลย
นักกีฬาให้กับนักกีฬารู้สึก comfort หรอ
ให้กับนักกีฬา comfort ก่อนแข่งขันให้รู้สึก relax ให้รู้สึกว่าแบบโอ้ยมีเพื่อนอยู่ตรงกับเขาตลอดเวลา
อืม อืม
เขามีหมา golden retriever ตัวหนึ่งไปนั่งเลยนะ เพื่อให้แค่แบบฮิวใจอ่ะใช้คำนี้ถูกต้องเลยฮิวใจก่อนแข่งอ่ะ
เออ ให้กับเพราะว่านักกีฬา นักยิมนาสติกก็จะเป็นสาวๆ
เด็กๆ
เด็กๆอืม
เครียด เพราะว่ามันวันวันพันกว่าเรื่องเหมือนกันอะแล้วแบบเขาไม่รู้จะพูดกับใครบางทีเขาแค่ต้องการจะ
อืม
shift focus ออกจากการที่วันนี้เขาซ้อมมาได้ไม่ดี
ค่ะ
เขาได้กอดหมาตัวหนึ่งนะ
เออเนาะ
มันก็มีความสุขแล้วพาหมาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยมัน
อืม
จริงๆมันช่วยมากนะมันช่วยมากกว่าที่เราคิดแต่เราต้องเปิดใจยอมรับมันให้ได้ก่อน
มันพันธุ์ Golden Retriever
ใช่
ซึ่งเป็นพันธุ์ใจดีด้วย
ใช่
อ๋อ
น่ารักมากและดังมากที่โอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาถ้าใครลองไปกดดูก็จะเจอ
อืมอืม ค่ะเออสำคัญแสดงว่าเรื่องจิตใจสำคัญ
จริง
เนาะ
จิตใจมากมันซ้อมมันอาจจะดีเท่ากันหมดก็ได้แต่ถ้าใจใครมันดีกว่าวันนั้นมันก็ได้เปรียบอะได้เปรียบ
แถมซุปเปอร์เล็กชนะซะด้วยเฮ้ยวันนี้เอาเท่านี้นะ
<laughs> ครับผม
จบแบบนี้เลยเดี๋ยวพบกันใหม่
ครับผม
EP ต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ